อ่ะก็ต้องบอกว่าสิ้นปีแบบนี้ก็จะมีโพลต่างๆออกมารวมถึงหนุ่มหล่อที่สุดประจำปี
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย ซึ่งปีนี้ตกเป็นของหนุ่ม Paing Takhon ค่ะ ถือว่าเป็นธรรมเนียมในช่วงทุกๆสิ้นปีนะคะ ที่ทางเว็บไซต์ ที ซี Color นั้นจะทำการจัดอันดับคนดังชายแล้วก็คนดังหญิงค่ะ ที่มีใบหน้าหล่อเหลาแล้วก็สวยงามที่สุด หนึ่งร้อย อันดับนะคะ โดยในหมวด World Most Handsome Face ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด Paing Takhon ซึ่งเป็นทั้งนายแบบและก็นักแสดงหนุ่มชาวเมียนมา สามารถรั้งอันดับหนึ่งจากการจัดอันดับของทางเว็บไซต์เอาไว้ได้นะคะ ในวันนี้ Paing Takhon ที่ได้ให้การสนับสนุนประชาชนในการเรียกร้องประชาธิปไตยจากระบบการปกครองแบบเผด็จการทหารที่ทำรัฐประหารในเมียนมาถูกตัดสินนะคะจำคุกเป็นเวลากว่า สาม ปี เนื่องจากว่าหนุ่มไปนั้นได้ต่อต้านอำนาจเผด็จการทหารในประเทศบ้านเกิดมาตั้งแต่เริ่มมีการประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยค่ะ โดยการถูกจับกุมตัวของ Paing Takhon นะคะถือว่าเป็นข่าวใหญ่ทั้งในเอเชียแล้วก็โด่งดังไกลไปทั่วโลกเลย โดยทางเว็บไซต์ดังกล่าวนะคะได้เขียนแคปชั่นว่า Free this man หรือว่าปล่อยตัวชายผู้นี้ให้เป็นอิสระ ในการจัดอันดับผู้ชายที่มีใบหน้าหล่อเหลาที่สุดในโลกประจำปีนี้ด้วย ในส่วนของหนุ่มหล่อชาวเอเชียนะคะที่มีรายชื่อติดอันดับ World's Most Handsome Face ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีอาทิวีแล้วก็ Jungkook นะคะวง บี ที เอส ที่ก็ติดอยู่ในอันดับที่ สาม และอันดับที่ ห้า ค่ะ นักแสดงหนุ่มหล่อนะคะเซียวจ้านที่ติดอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ฮยอนจิน สมาชิกหนุ่มแห่งวง Stray Kids นะคะที่ติดอยู่ในอันดับที่ สิบสอง จีมินวง บี ที เอส ที่ติดอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ รวมถึงนิกกี้วง ENHYPEN ด้วยนะคะที่ติดอยู่ที่อันดับที่ สิบแปด ค่ะ อืมซึ่งต้องบอกว่าการติดอันดับของเขาเนี่ยก็เหมือนเป็นสัญญาณนะที่เรียกร้องให้คนทั่วโลกเนี่ยหันมาสนใจ
อืม
แล้วก็อยากที่จะให้ไปแต่คนนั้นได้เป็นอิสระนะคะ
อืมจริงตอนนี้เรื่องของพม่าเนี่ยโอ้โห
รุนแรงมากอืม
รุนแรงมากเมื่อเช้าเห็นเห็นเห็นข่าวนะลองลองลอง
ค่ะ
search ข่าวกันดูดิละกันดีกว่าบางทีผมไม่แน่ใจว่าสามารถพูดได้หรือเปล่าเนี่ยลอง search กันดูได้ตอนนี้ค่อนข้างจะหนักหน่วงมากเลยทีเดียว
อืม ใช่
นะครับ